สวัสดีค่ะทุกคนหนิงนะคะ EP นี้เป็น EP แรกทุกคนค่ะซึ่งบอกได้เลยนะเป็น EP ที่อยากขาว อยู่เฉยๆอยากขาวขึ้นมาแม่ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะก็คือหนิงจะพูดอะไรให้ฟังตอนเด็กๆนะคะหนิงเป็นอะไรที่ หนิงเนี่ยเป็นคนที่ดำเป็นคนที่ดำมากๆเลยเป็นคนที่ผิวคล้ำผิวดำด้วยนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าโดนล้อนะคะว่าอีดำอีนั่นอีนี่นะคะก็นั่นแหละทุกคนค่ะมันเลยเกิดจากปมตอนเด็กๆนะคะก็เลยอยากขาวขึ้นมานะคะจะทำยังไงถึงจะขาวนะคะหนิงก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำเป็น EP ไปนะคะว่าก็รีวิวไปด้วยว่าตัวนั้นตัวนี้ดีแล้วขาวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนิงก็เลยอยากมารีวิวไปด้วยนะคะหนิงบอกได้เลยนะคะสินค้าที่หนิงเอามารีวิวหนิงจะใช้ก่อนอันดับแรกอ่ะ EP 1นะคะก็พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นการเป็นสบู่นั่นเองทุกคนนะก็คือการที่เราชำระล้างอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นอะไรที่บอกว่าต้องสะอาดไว้ก่อนแล้วก็มีวิตามินซีแล้วก็ AHA อยู่ด้วยนะคะมันจะขาวขึ้นมานะทุกคนเอาล่ะอันดับแรกก็คือตัวนี้เลยทุกคนตามหัวข้อคลิปเลยนะคะรีวิวนะคะรีวิวสบู่มาดามหลุยดีไหมนะคะตัวนี้นะคะหนิงบอกได้เลยนะคะหนิงใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ทุกคนค่ะเย็นมากๆเลยนะคะเหลือก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะหนิงบอกได้เลยนะคะแต่ละตัวแต่ละอันเนี่ยหนิงจะใช้กับผิวตัวเท่านั้นนะคะถ้าเป็นสบู่เนี่ยหนิงจะใช้กับผิวตัวนะคะถ้าเป็นตัวไหนใช้กับหน้าได้หนิงก็จะบอกถ้าตัวไหนใช้กับหน้าไม่ได้หนิงก็จะบอกนั่นเองนะอ่ะตัวนี้นะคะหนิงใช้กับตัวนะทุกคนหนิงจะไม่ใช้กับหน้าเลยนะคะเพราะว่าเป็นสบู่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบ ฟองเยอะนะคะแล้วมันทำให้เอียดแล้วก็ผิวแห้งได้ง่ายนั่นเองนะหนิงก็เลยบอกว่าตัวนี้ไม่ควรที่จะใช้กับ ผิวหน้าควรที่จะใช้กับผิวตัวแต่ว่าเขาเคลมมานะคะว่าสามารถใช้กับใบหน้าได้แต่ว่าถ้าใครใช้อยู่ตอนนี้นะคะใช้กับใบหน้าอยู่ไม่แพ้ไม่อะไรเลยช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะใช้ตัวนี้แล้วคือหน้าใสหน้าสะอาดมากอะไรอย่างนี้นะอะไรที่พิเศษมากๆเลยกับเพื่อนๆที่อยากซื้อนะคะทุกคนนะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสบู่ตัวนี้นะคะมีอะไรอยู่ในนี้ทำไมทุกคนถึงบอกเฮ้ยต้องมาดามหลุยต้องมาดามนะคะแล้วก็มาดามหลุยดีไหมนะคะทุกคนมาดูกันนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะทุกคนเป็นสบู่กลีเซอริน 100% เลยทุกคนคะเน้นบำรุงด้วยสารสกัดวิตามินซีและ E นะคะที่เน้นดูแลเรื่องผิวขาวกระจ่างใสที่บอกว่าเวลาที่เราไปโดนแดดโดนแสงอะไรกลับมาอย่างนี้นะทุกคนผิวเราก็จะคล้ำไหม้แดดดำแดดอะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ขี้คงขี้ไคลอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนั่นเองนะเพราะว่าในสบู่มาดามหลุยนะคะเขาจะมี AHA นะคะที่ผสมด้วยธรรมชาติทั้งหมด5ชนิดด้วยกันมีส้มมะนาวมะขามป้อมองุ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นฝรั่งด้วยโอ้โหวิตามินซีล้วนๆเลยทุกคนค่ะ AHA ไม่ขาวก็ให้มันรู้ไปนะทุกคน เรื่องราคานะคะทุกคนแล้วคือราคานี้ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยหลักสิบเท่านั้นเองที่หนิงได้มาก็คือ48 บาททุกคนคะถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่เขาแถมมาให้ด้วยก็คือตะข่ายตีฟองแบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้เลยสบู่มาดามหลุยนะทุกคนมีทั้งหมด4สูตรด้วยกันนะคะมีส้มมีทองมีเขียวมีแล้วก็มีขาวนะคะใครที่เหมาะกับสูตรไหนทุกคนนะทุกคนลอง search ในดูอินเทอร์เน็ตดูนะคะและความรู้สึกหลังใช้นะทุกคนหนิงรู้สึกได้เลยว่าใช้มาแล้วประมาณ1อาทิตย์ได้นะหนิงจำได้หนิงซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะเกือบ1อาทิตย์แต่ก็จะหมดแล้วทุกคนคะใช้กับตัวนี่ค่อนข้างที่จะหมดเร็วเหมือนกันนะแต่ถ้าใช้กับหน้านะคะก็น่าจะได้นานกว่านี้นะคะ ฟองของเขาโอ้โหบอกได้เลยนะคะอะไรที่ฟองเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าหนิงเพิ่งเคยใช้สบู่นะคะสบู่อาจจะฟองเยอะแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็มันมีเครื่องตะข่ายตีฟองด้วยมันก็เลยทำให้ฟองเยอะนี่นะกลิ่นของเขานะทุกคน หอมมากหอมเป็นอะไรที่หอมที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วเวลาที่เดินออกจากห้องน้ำแล้วทุกคนรู้สึกได้เลยนะคะกลิ่นส้มเนี่ยออกจากห้องน้ำหอมสดชื่นมากๆเลยหนิงเป็นอะไรที่ชอบกลิ่นของเขามากๆเลยนะคะหนิงรู้สึกได้เลยนะคะผิวของหนิงเนี่ยค่อนข้างที่จะขาวขึ้น1เฉดสีนะคะไม่ได้ขาวเวอร์วังอลังการที่บอกว่าโอ้ว้าวใช้มา1อาทิตย์แล้วอู้ขาวมากอะไรอย่างนี้นะน่าจะไม่ขนาดนั้นนะทุกคนนะหนิงคิดว่าผิวของหนิงนะคะ1เฉดสีขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะโอ้เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยถ้าใช้สบู่พวกที่แบบว่าใช้กรด AHA วิตามินซีนะคะหนิงแนะนำเลยทุกคนค่ะอย่าขาดเป็นเด็ดขาดคือกันแดดนะทุกคนนะนี่ถ้าใช้สบู่แรงขนาดนี้นะทุกคนกันแดดหนาๆหน่อยนะถ้าไม่หนาแล้วคนค่ะกลับมาดำซ้ำกว่าเดิมนั่นเองทุกคนคะถ้าถามว่าตัวนี้นะคะหนิงให้กี่คะแนนนะคะคะแนนเต็ม5นะคะหนิงให้4คะแนนนั่นเองนะคะเพราะว่ามันให้ความรู้สึกเอียดผิวนิดนึงนะคะแต่ก็อภัยให้เพราะว่ามันขาวขึ้นจริงๆทุกคนค่ะผิวหน้ากับผิวตัวใกล้เหมือนกันแล้วทุกคน <laughs> นะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าใครอยากเจอ EP ต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาใหม่ Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนิงนิดนึงนะทุกคนก็คือกดไลค์ให้หนิงนั่นเองสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย